ครับวันนี้ก็อยู่กับรถบ้านวิทยายานยนต์รถบ้านเจ้าของขายเองการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคลิปนี้นะครับเอาใจพี่ๆคนไหนที่ชอบเป็นกระบะ สายฟอร์ดแข็งแกร่งดุดันพันอเมริกันนะครับผมขอแนะนำคันนี้เลยกับ สองพันสิบแปด Ford Ranger สองจุดศูนย์ WildTrak ตัว สี่คูณสี่ Four Wheel ขับ สี่ ล้อ ที่สำคัญครับข้อนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดศูนย์ กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม ตัว และที่สำคัญครับตัวนี้เป็นเกียร์ สิบ สปีด เกียร์ออโต้ใครกำลังหาอยู่จัดได้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่ตอนท้ายของเจ้า สองพันสิบแปด Ford Ranger สองจุดศูนย์ WildTrak โฟร์ Wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อที่สำคัญครับตัวนี้อย่างที่เติร์ดบอกไปนะครับเป็น สองจุดศูนย์ เครื่องยนต์เทอร์โบคู่และที่สำคัญครับตัวนี้เป็นออโต้ สิบ สปีด และที่สำคัญครับแอดมิน เข้ามาเลยครับแอดมินแอดมินตรงนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับด้านหลัง ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามและตัวที่สี่ ข้างหลังเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าเป็นเซ็นเซอร์ park sensor สี่ตัวนะครับแอดมินและข้างหน้าครับแอดมิน เซ็นเซอร์ข้างหน้านะครับแอดมินก็จะมีทั้งหมดอีกหกตัวด้วยกันนะครับทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยสิริรวมเลยเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมดสิบตัวนะครับแอดมินอ่าดูตรงนี้นิดนึงครับแอดมิน กล้องนะครับอ่าตรงนี้เวลาเราถอยหลังเนี่ย กล้อง built-in จากโรงงานและที่สำคัญเข้ามาดูสภาพกันดีกว่า ว่า Ranger ตัวเนี้ยพี่เขาดุพี่เขาหล่อไงบ้างนะครับแอดมิน liner เดิมจากโรงงานนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานรักษาดีมากๆเลยนะครับแอดมินแอดมินครับช่วยแพนกล้องไปที่ตัวตะเข็บรถยนต์ด้านซ้ายนิดนึง จะเห็นได้ว่าตะเข็บสวยนะครับเดิมลวดลายจากโรงงานนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ นะครับอาร์คเดิม หัวนงหัวน็อตเดิมยังมีแต้มสีจาก robot เช่นเดียวกับด้านขวาครับแอดมิน เช่นเดียวกับด้านขวานะครับ อาร์คเดิมสวยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับแอดมินแอดมินรบกวนถอยไปนึงเดี๋ยวผมขอเล่าให้พี่ๆฟังกันนิดนึงว่ารถคันนี้มีเสน่ห์ยังไงบ้างนะ ถ้าพูดถึงเสน่ห์ของรถคันนี้นะครับแอดมินผมบอกได้เลยว่าคันนี้เรียกได้ว่าเกรด เอ เอ สามตัวเลยนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือสวยมากๆเลยเรียกได้ว่าโมเดลสุดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับแอดมินอย่างที่ผมบอกรถคันนี้เข้าศูนย์ service ล่าสุดอยู่ที่วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีหกสามและที่สำคัญครับรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเป็นรถบุคคลนะครับอันนี้ดีจริงๆและที่เขานะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานเหล็กเข้าศูนย์ service ทุก หนึ่งหมื่น โลเช่นเดียวกันนะเรียกได้ว่าเขาเนี่ยจัดเต็มในเรื่องของการ service maintenance จริงๆลูกค้าคนไหนที่ได้ไปเนี่ยผมว่ากิ๊บๆเลยและที่สำคัญครับแอดมินอย่างที่เติร์ดมักจะนำเสนอกับพี่ๆและลูกค้าของเรานะครับก็คือในเรื่องของ Book Service นะครับ ทุกคันที่ลูกค้าได้ไปจะมี book service ให้ท่านดูด้วยนะ ว่ารถคันนี้มีประวัติอย่างไรบ้างนะครับทำอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้ และในและถ้าเกิดลูกค้าจะเข้ามาดูเนี่ยเดี๋ยวเอาตรงเนี้ยเอาให้พี่ๆดูด้วย เวลาพี่ซื้อรถเนี่ยพี่จะได้สบายใจ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Ford Ranger สองจุดศูนย์ Wildtrak โฟร์ Wheel คันงามคันนี้นะครับ ภายในเนี่ยครับแอดมินผมอยากให้แอดมินเข้ามาดูนิดหนึ่งข้างในนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายส้ม และเอกลักษณ์ของเจ้า Wildtrak นะครับแอดมินผมอยากให้แอดมินมาดูประกับตรงนี้นิดนึงนะครับเขาจะสลักคำว่า WildTrak ด้วยนะครับ เช่นเดียวกับคอนโซลครับแอดมินจะมีคำว่า Wildtrak เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้โลโก้ Wildtrak อืม ไหนๆมาดูตรงซอกประตูแล้ว มาดูตรงนี้นิดนึง หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับสูเดินสวยนะครับ อ่า อาร์คเดิมโรงงานนะครับ อันนี้สวยๆเลยนะครับแอดมินเดิมๆเกรด เอ เอ สามตัวเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้บอดี้เดิมๆสีเดิมๆแอดมินครับกระเถิบไปนิดนึงนะครับแอดมินกระเถิบไปอีกครับแอดมินแอดมินครับเรา pan กล้องไปที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ pan กล้องไปที่ตรงจอแดชบอร์ดตรงนี้นิดนึงที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับรองรับระบบ Navigator กล้องถอยหลังตัว iPhone ต่างๆ หรือตัว Samsung ได้หมดนะครับ และที่สำคัญครับ ควบคุมแผงแอร์ที่หน้าจอโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ ครับเดี๋ยวลองให้พี่ๆเข้ามาดูภายในห้องโดยสารนิดนึงนะครับ ว่าเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแอดมินเลขไมล์นะครับ สังเกตที่มือผมดีๆนะครับ เลขไมล์อยู่ที่หกหมื่นห้าพันกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับหกหมื่นห้าพันกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับแอดมินแอดมินครับจะเถิบมานิดนึงตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เดินด้วยเบาะหนังและเดินด้ายสีส้มนะครับแอดมินและตัวนี้ที่สำคัญครับเป็นตัว Push Start ด้วยนะครับแอดมินเป็นเกียร์ six speed นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เราสามารถบวกลบที่หัวเกียร์ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญครับตัวนี้เป็นตัว four wheel นะครับ ก็จะเป็น สอง H โฟร์ H แล้วก็ โฟร์ Low นะครับ คุณสามารถใส่เกียร์ได้นะครับ เวลาตอนนี้ก็จะเป็น feeling การนั่งของผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมแบบนี้ความสูงของผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับจะเห็นเลยว่า legroom ตรงนี้ค่อนข้างเหลือก็สามารถวางกระเป๋าสัมภาระตรงนี้ได้อีกหนึ่งลูกและที่สำคัญครับ headroom ค่อนข้างเหลือนั่งสบายนะครับ และที่สำคัญครับไม่อึดอัดและที่สำคัญเวลาเรานั่งไกลๆใช่ไหมครับ เรามีปุ่ม power supply อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านนะครับ ตรงนี้หรือจะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ power unit ตรงนี้เรียกได้ว่าไม่ต้องแย่งใช้กันเลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้ และที่สำคัญครับแอดมินอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของกระบะเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าออปชันของเขาค่อนข้างล้นจริง ๆ นะครับ คุณอยากได้อะไรระบบตัวนี้จัดให้หมดนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะรู้ว่าออปชันตัวนี้มียังไงบ้างติดต่อไปเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวเติร์รีวิวให้พี่ฟังเพราะว่าถ้าเติร์รีวิวไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวไปหน่อยนะครับคลิปคลิปหนึ่งนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเครื่องด้านหน้ารถของเจ้า สองพันสิบแปด Ford Ranger สองจุดศูนย์ Wildtrak โฟร์ Wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับแอดมินแอดมินครับ แพนกล้องมาตรงนี้นิดนึงนะครับแอดมิน จะสังเกตได้ว่านะครับห้องเครื่องของรถบ้านวิทยายานยนต์นะครับ จะใสสะอาดนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้รถคันนี้ ใกล้เคียงกับป้ายแดงมากที่สุดเพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจมากที่สุดเวลาเขาเลือกซื้อรถกับเรานะครับแอดมินแอดมินครับสังเกตที่หัวน็อตด้านซ้ายดีๆนะครับแอดมินตรงหัวน็อตตรงฝากระโปรงไม่มีรอยถอดหรือรอยขยับนะเพราะคันนี้ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุเลยและที่สำคัญครับ ด้านซ้ายมือของแอดมินนะครับบังโคลนซ้ายหัวนงหัวน็อตเดิมสวย ยังมีแต้มสีโลบอทอยู่เลยนะครับ และที่สำคัญครับแอดมินยังมีสติกเกอร์มอกอยู่เลยเดิมๆเลยนะพี่ๆคนไหนหาเดิมๆเนี่ยคันนี้เติร์ดให้เกรด เอ สามตัวเลยนะสวยๆจริงๆคานนงคานหน้าเดิมนะครับรูทุกรูเท่ากันหมดยังมีแต้มสีหัวน็อตโรงงานนี่ไล่มาที่นิ้วผมเลย หัวนงหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดขยับนะครับเช่นเดียวกับฝากระโปรง ไม่มีรอยถอดขยับใสๆกิ๊กๆเลยนะคันนี้ โอเคครับเรามาว่ากันถึงที่ราคากับเจ้า สองพันสิบแปด Ford Ranger สองจุดศูนย์ WildTrak โฟร์ Wheel คันงามคันนี้นะครับว่าราคากันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคาว่ากันเลยครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทใช่แล้วครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทผ่อนหกปีท่านจะผ่อนอยู่ราวๆที่หนึ่งเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ผ่อนหกปีท่านจะผ่อนอยู่ราวๆที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ออกรถที่นี่คุณได้อะไรบ้างหนึ่งเลยครับฟรีดาวน์เนื่องจากรถคันนี้นะครับยอดจัดเรียกได้ว่าสูงทะลุเมฆเลยข้อที่สองครับฟรีประกันภัยเมื่อออกรถกับรถบ้านวิทยายานยนต์ของเรานะครับข้อที่สามข้อที่สำคัญครับฟรีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้ารถบ้านวิทยายานยนต์นะครับข้อที่สี่ครับฟรีค่าดำเนินการและฟรีค่าจัดข้อที่ห้าครับฟรีบริการส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านและที่ทำงานเลยนะและข้อที่หกครับฟรีบริการฉุกเฉินจากบริษัท W Smart และข้อสุดท้ายครับฟรีบริการหลังการขายจากรถบ้านวิทยายานยนต์ของเราครับนานหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลสำหรับใครต้องการมาดูพี่เขานะครับว่าพี่เขาหล่อยังไงนะครับพี่เขาสวยยังไงพี่เขาดุยังไงนะครับเรียนเชิญครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Channel YouTube Channel หรือจะโทรเข้ามาหรือจะ ไลน์ แอดเรียนเชิญเลยครับกับรถบ้านวิทยายานยนต์งั้นวันนี้ผมขอฝากพี่คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับกับ สองพันสิบแปด Ford Ranger สองจุดศูนย์ WildTrak โฟร์ Wheel นะครับวันนี้ขอกลับลากันไปก่อนกับรถบ้านวิทยายานยนต์รถบ้านเจ้าของขายเองการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ